ในชีวิตปัจจุบัน ปัญหาทางการเงินมักเป็นหนึ่งในความกังวลใหญ่ของแต่ละคน หนี้สินที่สะสม รายได้ที่ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย หรือความรู้สึกขาดแคลนเงินทำให้เรารู้สึกเครียดและเหนื่อยล้า การตื่นขึ้นมาแต่ละวัน พร้อมกับความกังวลเรื่องการจ่ายบิล การซื้อของจำเป็น หรือแม้กระทั่งความคิดว่า จะมีเงินพอใช้จนถึงสิ้นเดือนหรือไม่ ล้วนทำให้จิตใจเราหนักอึ้งและหมดแรง แต่คุณรู้ไหมว่า บางครั้งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆ และความคิดเล็กๆ ที่เราเลือกจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน หลายคนเชื่อว่าการมีเงินมากขึ้นจำเป็นต้องมีโชคลาภใหญ่ หรือโอกาสทางธุรกิจขนาดมหึมา แต่ความจริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนมักเริ่มจากการปรับทัศนคติและวิธีคิดเกี่ยวกับเงิน บางครั้งแค่การตั้งใจสังเกตพฤติกรรมการใช้จ่ายของตัวเอง การทำบัญชีรายรับรายจ่าย หรือแม้แต่การกำหนดเป้าหมายทางการเงินเล็กๆในแต่ละวัน ก็สามารถนำไปสู่ความมั่นคงทางการเงินได้ในระยะยาว หนึ่งในกุญแจสำคัญคือการสร้างนิสัยที่ดีเกี่ยวกับเงิน การออมแม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ สามารถกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ในอนาคต การใช้เงินอย่างมีสติ การหลีกเลี่ยงการซื้อของที่ไม่จำเป็น และการวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบ จะช่วยให้เรามีความมั่นคง และลดความเครียดเกี่ยวกับเงินได้ นอกจากนี้ การให้คุณค่ากับสิ่งที่มีอยู่ และขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว ยังช่วยให้เรารู้สึกอิ่มใจ และพอใจกับชีวิตมากขึ้น แม้ว่าการเงินยังไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนมองข้ามคือ พลังของจิตใต้สำนึก การคิดบวก และการพูดกับตัวเองในเชิงบวกเกี่ยวกับเงิน สามารถสร้างแรงดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต เมื่อเรามีความเชื่อว่า เราสมควรได้รับความมั่งคั่งและโอกาสทางการเงิน เราก็มีแนวโน้มที่จะมองเห็นโอกาสรอบตัวมากขึ้น และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า แทนที่จะติดอยู่กับความกลัวและความกังวลเกี่ยวกับเงิน การตั้งเป้าหมายทางการเงิน เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เรามีเส้นทางที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น การออมเงิน ห้าร้อย บาทต่อเดือน การลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หรือการหางานเสริมที่ทำได้ง่าย ๆ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากตัวเวลาผ่านไป การทำให้เป้าหมายเหล่านี้ชัดเจน วัดผลได้ และสามารถทำได้จริง จะช่วยให้เราไม่รู้สึกท้อแท้ และสามารถรักษากำลังใจในการพัฒนาการเงินของตัวเองต่อไป อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ การเรียนรู้เกี่ยวกับการเงินอย่างต่อเนื่อง การอ่านหนังสือ การเข้าคอร์สเรียน หรือแม้แต่การฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับการเงิน สามารถช่วยให้เรามีความรู้และทักษะที่จำเป็น การเข้าใจเรื่องการลงทุน การวางแผนภาษี หรือแม้แต่การจัดการหนี้ จะช่วยให้เรามีเครื่องมือในการจัดการเงินของตัวเองได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น และลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจผิดพลาด สิ่งเล็กๆ ที่เราทำทุกวันสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ การเก็บเศษเงิน การจดบันทึกค่าใช้จ่าย การตรวจสอบสัญญาเงินกู้ หรือการตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นจริงหรือไม่ ล้วนเป็นสิ่งที่ดูเล็กน้อย แต่เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง จะเกิดผลสะสมที่มีค่ามาก การเปลี่ยนพฤติกรรมการเงินเพียงเล็กน้อย สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราได้อย่างมหาศาล ไม่เพียงแต่เรื่องการเงินที่สำคัญ การจัดการความคิดและอารมณ์เกี่ยวกับเงิน ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ความเครียดและความวิตกกังวลเกี่ยวกับเงิน สามารถส่งผลต่อสุขภาพกายและใจได้ การฝึกสติ การทำสมาธิ หรือการหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด จะช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบ และสามารถตัดสินใจทางการเงินได้ดีขึ้น การมองโลกในแง่บวก และเชื่อมั่นว่าปัญหาทางการเงินสามารถแก้ไขได้ จะช่วยให้เรามีพลังใจในการก้าวไปข้างหน้า อีกสิ่งหนึ่งที่ควรมองข้ามคือ การเปิดใจรับโอกาส การสร้างเครือข่าย การพูดคุยกับผู้มีประสบการณ์ และการยอมรับคำแนะนำดีๆ สามารถนำไปสู่โอกาสทางการเงินที่เราอาจไม่เคยคาดคิด การเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะเรียนรู้ จะช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรคทางการเงินได้เร็วขึ้น สุดท้าย การเชื่อในพลังของสิ่งเล็กๆ เป็นสิ่งสำคัญ การเปลี่ยนความคิดเล็กๆ การปรับพฤติกรรมเล็กๆ การตั้งเป้าหมายเล็กๆ และการทำสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ เงินไม่ใช่เพียงเครื่องมือในการซื้อสิ่งของ แต่เป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตที่มั่นคงและมีความสุข การให้คุณค่าและบริหารจัดการเงินอย่างมีสติ จะช่วยให้เราไม่เพียงแต่รอดพ้นจากปัญหาทางการเงิน แต่ยังสามารถสร้างความมั่งคั่งและความสงบในชีวิตได้อย่างแท้จริง สิ่งเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้ อาจเป็นรากฐานของความสำเร็จและความมั่งคั่งในวันพรุ่งนี้ การเสริมดวงการเงินไม่ได้หมายถึงเพียงการหาเงินเพิ่ม หรือการลงทุนที่มีผลกำไรสูงเท่านั้น แต่เป็นกระบวนการที่เชื่อมโยงทั้งจิตใจ พลังงาน และมุมมองต่อเงิน การเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง จะช่วยให้คุณไม่เพียงแต่สร้างรายได้ แต่ยังสามารถรักษาสมดุลทางการเงินและชีวิตได้อย่างยั่งยืน สิ่งแรกที่สำคัญในการเสริมดวงการเงินคือ การจัดการจิตใจ จิตใจของคนเรามีพลังมหาศาลต่อการดึงดูดความสำเร็จและความมั่งคั่ง หากคุณมีความคิดติดลบเกี่ยวกับเงิน เช่น เชื่อว่า เงินไม่พอใช้ หรือ ฉันไม่มีโชคเรื่องเงิน จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มสร้างอุปสรรคให้เงินไหลออกไปโดยไม่รู้ตัว ความคิดเหล่านี้อาจสะสมและกลายเป็นพลังงานที่ดึงดูดความยากจนและความลำบากทางการเงิน ดังนั้น การเปลี่ยนมุมมองและความเชื่อเรื่องเงินให้เป็นบวก จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญ หนึ่งในวิธีที่ทรงพลังในการปรับจิตใจคือ การฝึกทัศนคติเชิงบวกต่อเงิน การกล่าวคำยืนยันตนเอง หรือทำสมาธิเกี่ยวกับความมั่งคั่ง จะช่วยปรับความถี่พลังงานในตัวคุณ ให้สอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ ตัวอย่างเช่น การกล่าวกับตัวเองทุกเช้าว่า เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างราบรื่นและต่อเนื่อง หรือฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและโอกาสดีๆในชีวิต แม้ว่าคำพูดเหล่านี้อาจดูเรียบง่าย แต่การทำซ้ำเป็นประจำ จะค่อยๆฝังความเชื่อใหม่ลงไปในจิตใต้สำนึก การที่คนในชีวิตของเรารับรองสิ่งเหล่านี้ด้วย ก็จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น พลังงานภายในตัวคุณเป็นอีกปัจจัยสำคัญในการเสริมดวงการเงิน พลังงานที่ดีจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การรักษาพลังงานบวกไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความสม่ำเสมอและความตั้งใจ คุณสามารถเริ่มจากการทำให้ตัวเองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดและเป็นระเบียบ การจัดโต๊ะทำงาน การจัดบ้าน หรือแม้แต่การจัดกระเป๋าสตางค์ให้เรียบร้อย จะช่วยคุณรู้สึกสงบและพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ นอกจากนี้ การอยู่ใกล้ผู้คนที่ให้กำลังใจ และมีทัศนคติบวกต่อชีวิต ก็จะช่วยส่งพลังงานดีเข้าสู่ตัวคุณ การเสริมดวงการเงินยังเกี่ยวข้องกับมุมมองต่อเงิน บางครั้งผู้คนคิดว่าเงินเป็นสิ่งที่ต้องตามหาและควบคุม แต่ความจริงแล้วเงินเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่หมุนเวียน เมื่อคุณมีมุมมองที่ดีต่อเงิน เช่น มองว่าเงินเป็นเครื่องมือในการสร้างคุณค่าและช่วยเหลือผู้อื่น คุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและเป็นธรรมชาติกับเงินได้ การให้และการแบ่งปันก็เป็นหนึ่งในวิธีการเสริมดวงที่ทรงพลัง เพราะพลังบวกที่คุณสร้างขึ้นจากการให้จะย้อนกลับมาหาคุณในรูปแบบของโอกาสและความมั่งคั่ง การเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในกระบวนการเสริมดวงการเงิน โอกาสไม่ได้มาทุกวัน แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัว โอกาสจะปรากฏอยู่รอบตัว การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การลองทำธุรกิจหรือโปรเจกต์เล็กๆ การลงทุนที่เหมาะสม และแม้แต่การสร้างเครือข่ายผู้คน ล้วนเป็นวิธีการเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง การปิดใจและยึดติดอยู่กับความกลัว จะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆ การวางแผนและการทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน การเสริมดวงการเงินไม่ได้หมายความว่า คุณสามารถรอให้โชคลาภเข้ามาโดยไม่ลงมือทำ การจัดการรายรับรายจ่าย การออมเงิน การลงทุนอย่างรอบคอบ และการใช้จ่ายอย่างมีสติ เป็นสิ่งที่จะทำให้เงินคงอยู่และไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การวางแผนทางการเงินไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แต่ควรชัดเจนและมีวินัย เช่น การตั้งเป้าหมายทางการเงินรายเดือนหรือรายปี การทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการติดตามความคืบหน้า จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวม และสามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ ความอดทนและความเชื่อมั่นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ การเสริมดวงการเงินไม่ใช่เรื่องที่จะเห็นผลทันที แต่เป็นการสะสมพลังงาน ความคิดบวก และโอกาสอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณมีความอดทนและเชื่อมั่น เงินจะค่อยๆไหลเข้ามาในชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ และสิ่งที่คุณสร้างขึ้นจะยั่งยืนกว่าการหวังพึ่งโชคลาภเพียงครั้งเดียว นอกจากนั้นการเชื่อมโยงกับพลังงานธรรมชาติและจักรวาลก็สามารถช่วยเสริมดวงการเงินได้ การทำสมาธิภายใต้แสงแดดอ่อนๆ การฟังเสียงธรรมชาติ หรือการฝึกหายใจลึกๆ จะช่วยปรับสมดุลพลังงานในร่างกายและจิตใจ พลังงานเหล่านี้ช่วยให้คุณตัดสินใจได้ชัดเจนมากขึ้น ลดความเครียด และเปิดโอกาสให้คุณมองเห็นหนทางสร้างรายได้และโอกาสใหม่ๆ การรักษาความซื่อสัตย์และคุณธรรมก็มีผลต่อดวงการเงิน ความมั่งคั่งที่มาจากความซื่อสัตย์และความพยายามที่แท้จริง จะมั่นคงกว่าความมั่งคั่งที่มาจากวิธีการที่ไม่ถูกต้อง การทำงานอย่างมีคุณภาพ การให้บริการด้วยใจ และการเคารพผู้อื่น ไม่เพียงแต่สร้างความน่าเชื่อถือ แต่ยังช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต สุดท้าย การเสริมดวงการเงินคือ การสร้างสมดุลระหว่างใจและการกระทำ การตั้งใจและมีทัศนคติบวกต่อเงิน การรักษาพลังงานที่ดี การเปิดรับโอกาสใหม่ๆ และการทำตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ล้วนเป็นองค์ประกอบที่ช่วยให้เงินไหลเข้ามาอย่างราบรื่น การเสริมดวงไม่ใช่เรื่องลึกลับหรือเวทมนต์ แต่เป็นการปรับปรุงตนเองทั้งในด้านจิตใจ พลังงานและวิธีคิด เมื่อคุณสามารถทำได้ เงินจะค่อยๆไหลเข้ามาในชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ และคุณจะสามารถใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง การเสริมดวงการเงินไม่ใช่แค่การตามหาโชคลาภ แต่เป็นการสร้างความมั่นคงในชีวิต การมีเงินเพียงพอไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตสบายขึ้น แต่ยังช่วยให้คุณมีความสุข มีเวลาสำหรับครอบครัว และสามารถแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้ผู้อื่นได้ เมื่อคุณเรื่องให้ความสำคัญกับจิตใจ พลังงาน และมุมมองต่อเงิน สิ่งดีๆ จะตามมาเองอย่างเป็นธรรมชาติ หนึ่งในวิธีที่หลายคนใช้เพื่อเสริมสร้างความมั่งคั่ง และโชคลาภในชีวิต คือการปฏิบัติหรือสร้างนิสัยทางจิตวิญญาณ ที่ช่วยดึงดูดพลังบวก และโอกาสทางการเงินเข้ามา การปฏิบัติเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือเป็นเรื่องที่เกินความสามารถของมนุษย์ธรรมดา ทุกคนสามารถเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน การทำสมาธิเป็นหนึ่งในวิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะการทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ ลดความเครียด และเปิดช่องทางให้ความคิดบวกเข้ามา การทำสมาธิแบบเน้นความมั่งคั่ง อาจเริ่มจากการจินตนาการว่าตัวเองได้รับเงินหรือโอกาสที่ดีทางการเงิน หรือแม้แต่เพียงแค่การเน้นคำพูดเชิงบวกต่อเงินในใจทุกวัน ก็สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ นอกจากการทำสมาธิแล้ว การสวดมนต์หรือการกล่าวคำขอบคุณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล ก็เป็นวิธีที่หลายคนเลิกใช้ การสวดมนต์ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความเคารพต่อสิ่งสูงสุด แต่ยังช่วยปรับความคิดและความรู้สึกของเราให้เป็นบวก การกล่าวคำขอบคุณเป็นประจำ ช่วยให้เราโฟกัสไปที่สิ่งที่เรามี และโอกาสที่เข้ามาในชีวิต มากกว่าการกังวลหรือวิตกเกี่ยวกับสิ่งที่เรายังไม่มี การฝึกนิสัยเหล่านี้ซ้ำๆ จะช่วยให้จิตใจของเรามีพลังดึงดูดความมั่งคั่งมากขึ้น การเชื่อมั่นว่าเงินจะเข้ามาหาคุณ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งหลักการสำคัญของการเสริมดวงการเงิน บางคนอาจมองว่าการคิดบวกต่อเงินเป็นเรื่องไกลตัว แต่ในความเป็นจริงแล้ว จิตใจของเรามีพลังในการดึงดูดสิ่งที่เราคิดและเชื่อ เมื่อเรามีความเชื่อมั่นว่าการเงินของเราจะดีขึ้น จิตใจของเราจะพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ และเปิดรับแนวทางที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจ การลงทุน หรือวิธีการหาเงินรูปแบบใหม่ การมองโลกในแง่บวกเกี่ยวกับเงินเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน แต่อย่างไรก็ตาม การเสริมดวงทางการเงินไม่ได้หมายความว่าเพียงแค่การพึ่งพาความเชื่อหรือความโชคดีเท่านั้น การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และการจัดการหนี้สินก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การตั้งงบประมาณประจำเดือน และการติดตามความคืบหน้า จะช่วยให้เรารู้ว่ามีเงินเข้ามาและออกไปเท่าไหร่ การมีระบบการเงินที่ชัดเจนจะช่วยลดความเครียด และความกังวลเกี่ยวกับเงิน และทำให้เรามีความมั่นใจในการตัดสินใจทางการเงิน การจัดการหนี้สินอย่างชาญฉลาดก็เป็นส่วนสำคัญในการเสริมดวงการเงิน การชำระหนี้อย่างตรงเวลา การรวมสินเชื่อ หรือการต่อรองอัตราดอกเบี้ย จะช่วยลดภาระการเงินได้ การลดหนี้สินไม่เพียงแต่ทำให้สถานะการเงินของเราดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้จิตใจของเราสงบ และมีความพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต การรู้จักวางแผนและจัดการหนี้สินอย่างชาญฉลาด เป็นสิ่งที่หลายคนมองข้าม แต่เป็นพื้นฐานที่มั่นคงที่สุดในการสร้างความมั่งคั่ง นอกจากนี้การสร้างนิสัยทางจิตวิญญาณ และการจัดการการเงิน ยังมีผลต่อชีวิตส่วนตัวในด้านอื่น ๆ เช่น ความสัมพันธ์ ความสุข และสุขภาพจิต การมีความคิดบวก และการบริหารจัดการเงินที่ดี ช่วยลดความขัดแย้งในครอบครัว ลดความเครียด และสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจด้านชีวิตประจำวัน การเสริมดวงทางการเงินไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเงินเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้ชีวิตโดยรวมมีความสมดุล และมีความสุขมากขึ้น การเริ่มต้นสร้างนิสัยทางจิตวิญญาณไม่จำเป็นต้องทำครั้งละมาก ๆ เพียงเริ่มจากขั้นตอนเล็ก ๆ เช่น การสวดมนต์สั้น ๆ ทุกเช้า การทำสมาธิ ห้าถึงสิบ นาที หรือการจดบันทึกความคิดบวกเกี่ยวกับเงินทุกวัน สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆ ซึมลึกเข้าสู่จิตใต้สำนึก และเปลี่ยนพลังงานภายในใจให้เป็นไปในทิศทางที่ดี การสร้างวินัยในการปฏิบัติเหล่านี้ทุกวันเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้การเสริมดวงการเงินเกิดผลจริง การวางแผนการเงินควรเริ่มจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น การสะสมเงินออม การลดหนี้ หรือการลงทุนเพื่ออนาคต การตั้งเป้าหมายจะช่วยให้เรามีทิศทางและแรงจูงใจในการจัดการเงิน นอกจากนี้ การติดตามผลและปรับปรุงแผนการเงินอย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้เรารู้ว่ากำลังเดินทางไปถูกทางหรือไม่ และสามารถปรับเปลี่ยนแนวทางให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน การจัดการหนี้สินก็เช่นเดียวกัน การวิเคราะห์หนี้สินทั้งหมด และจัดลำดับความสำคัญในการชำระ การเจรจาเพื่อลดดอกเบี้ย หรือการรวมสินเชื่อเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เราควบคุมสถานะทางการเงินได้มากขึ้น เมื่อหนี้สินลดลง จิตใจเราก็จะมีความสงบ และสามารถมุ่งเน้นไปที่การสร้างรายได้ และโอกาสทางการเงินใหม่ ๆ สุดท้าย การเสริมดวงการเงิน ไม่ใช่เรื่องของโชคลาภเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างสมดุลระหว่างจิตใจและการเงิน การปฏิบัติทางจิตวิญญาณ ช่วยปรับพลังงานภายในใจ ขณะที่การวางแผนการเงิน และการจัดการหนี้สิน ช่วยสร้างพื้นฐานทางการเงินที่มั่นคง ทั้งสองสิ่งนี้เมื่อรวมกันจะทำให้ชีวิตของเรามีความมั่งคั่งทั้งด้านจิตใจ และการเงิน มีความสุขและความสงบภายใน และพร้อมรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ดังนั้น หากคุณต้องการเสริมดวงการเงิน และสร้างความมั่งคั่งในชีวิต สิ่งที่ควรเริ่มทำทันที คือการสร้างนิสัยทางจิตวิญญาณที่ช่วยดึงดูดพลังบวก การเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และโอกาสที่เข้ามา การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และการจัดการหนี้สินอย่างชาญฉลาด เมื่อทุกองค์ประกอบนี้ทำงานร่วมกัน คุณจะสามารถลดภาระหนี้สิน สร้างเส้นทางการเงินที่มั่นคง และดึงดูดโชคลาภและความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ การจัดการเงินและการเสริมดวงทางการเงิน เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งต่อชีวิตของเรา ความเชื่อที่ว่าเงินจะมาอาจฟังดูเรียบง่าย แต่แท้จริงแล้วมันคือกุญแจสำคัญในการเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน หลายคนมักคิดว่าการรวยหรือการมีเงินมากขึ้น ต้องเริ่มจากการหาเงินจำนวนมาก หรือการลงทุนที่ซับซ้อน แต่ความจริงแล้ว การปรับทัศนคติและสร้างนิสัยที่ดีต่อการเงิน สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ ขั้นตอนแรกในการเสริมดวงการเงิน คือการเริ่มจากก้าวเล็กๆ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรก แต่เริ่มจากการสังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเงินของคุณ เช่น การบันทึกหนี้สินที่คุณต้องชำระ การรู้ว่าคุณติดหนี้อะไรบ้าง และต้องจ่ายเมื่อใด จะช่วยให้คุณมองภาพรวมทางการเงินของตัวเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้น การบันทึกนี้ไม่ใช่เพียงการเขียนตัวเลขลงบนกระดาษ แต่คือการสร้างความรับผิดชอบต่อเงินของคุณเอง การมองเห็นหนี้สินอย่างชัดเจน จะช่วยลดความกังวล และทำให้คุณมีแผนการจัดการที่มั่นคง เมื่อคุณบันทึกหนี้สินและทราบถึงจำนวนเงินที่ต้องใช้ การวางแผนงบประมาณการใช้จ่ายจะเป็นขั้นตอนต่อไป งบประมาณไม่ได้จำกัดคุณให้อยู่ในกรอบแคบๆ แต่คือเครื่องมือที่ช่วยให้คุณควบคุมและจัดสรรเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสามารถแบ่งเงินออกเป็นส่วนต่างๆ เช่น ค่าครองชีพ การออม การลงทุน และเงินสำหรับความบันเทิง การกำหนดงบประมาณทำให้คุณมองเห็นเป้าหมายทางการเงินอย่างชัดเจน และยังช่วยให้คุณไม่ใช้เงินเกินตัว หรือสร้างหนี้เพิ่มโดยไม่จำเป็น แต่การจัดการเงินไม่ใช่เรื่องของตัวเลขเท่านั้น จิตใจของคุณก็มีบทบาทสำคัญต่อการเสริมดวงการเงิน ความคิดเชิงบวกต่อเงิน การเชื่อมั่นในความมั่งคั่ง และการมองว่าเงินคือเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย จะช่วยให้คุณเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน คนที่มีทัศนคติเชิงบวก มักจะมีแนวโน้มที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดีกว่า เพราะพวกเขาเชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้ไข การมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับการเงิน จึงเหมือนการวางรากฐานให้ชีวิตมั่งคั่งอย่างมั่นคง เมื่อคุณเชื่อมั่นในความมั่งคั่ง จิตใจของคุณจะเริ่มเปิดรับโอกาสใหม่ๆ บางครั้งโอกาสเหล่านั้นอาจมาในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิด เช่น การได้งานพิเศษ การพบปะเพื่อนให้คำแนะนำดีๆ หรือการลงทุนที่เหมาะสมกับความสามารถของคุณ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากโชคเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการเตรียมตัวของคุณ และความพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ เมื่อใจคุณสงบและมั่นคง คุณจะสามารถมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่รอบตัวได้ชัดเจนมากขึ้น ความสงบในจิตใจเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่ช่วยให้คุณตัดสินใจทางการเงินได้อย่างชาญฉลาด ในโลกปัจจุบันที่มีแรงกดดันด้านการเงิน และโอกาสทางการลงทุนมากมาย การตัดสินใจโดยใช้ความเร่งรีบหรือความเครียด มักจะนำไปสู่ความผิดพลาด แต่เมื่อคุณมีจิตใจที่สงบ คุณจะสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างรอบคอบ และมองเห็นผลลัพธ์ในระยะยาวได้ดียิ่งขึ้น การมีสมาธิและจิตใจที่สงบ ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณตัดสินใจทางการเงินได้ดีเท่านั้น ยังช่วยให้คุณรักษาสมดุลในชีวิต ทำให้คุณไม่เครียดเกินไป และสามารถเพลิดเพลินกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันได้ การเสริมดวงการเงินไม่ได้จำกัดเพียงแค่การจัดการเงิน และคิดบวกเท่านั้น การให้และการแบ่งปัน ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้พลังเงินไหลเวียน การให้ไม่ได้หมายความว่า คุณต้องให้เงินมากมาย แต่การแบ่งปันสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่น การช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน การบริจาคเพื่อสังคม หรือแม้แต่การให้คำปรึกษาจะช่วยสร้างพลังบวก และทำให้คุณรู้สึกอิ่มใจ สิ่งเหล่านี้จะสะท้อนกลับมาในรูปแบบของโอกาสทางการเงินที่คุณอาจไม่คาดคิด นอกจากนี้การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องก็เป็นสิ่งสำคัญ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การเพิ่มความรู้ด้านการเงิน หรือการทำความเข้าใจตลาดและธุรกิจ จะช่วยให้คุณมีความสามารถในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น การลงทุนในความรู้ไม่เคยสูญเปล่า เพราะความรู้คือเครื่องมือที่จะทำให้คุณสามารถคว้าโอกาสทางการเงินที่เหมาะสมได้ สุดท้ายแล้ว การเสริมดวงการเงินคือการสร้างสมดุลระหว่างการจัดการเงิน การคิดบวก และการพัฒนาตนเอง การเริ่มจากก้าวเล็กๆ อย่างการบันทึกหนี้ การวางงบประมาณ และการรักษาทัศนคติเชิงบวก จะเป็นพื้นฐานให้คุณก้าวสู่ความมั่งคั่งอย่างมั่นคง การเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ การรักษาความสงบในจิตใจ และการให้หรือแบ่งปัน จะช่วยเสริมสร้างพลังทางการเงินให้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การตระหนักว่า ทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้ จะสะสมเป็นความมั่งคั่งในอนาคต เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณสามารถเดินทางสู่ชีวิตที่มั่งคั่ง และมีความสุขได้อย่างแท้จริง เงินไม่ใช่เพียงเป้าหมายสุดท้ายของชีวิต แต่เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่ช่วยให้เราเติมเต็มความฝัน และมีชีวิตที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น หลายคนมักเข้าใจผิดคิดว่า เงินคือความสุข แต่ความจริงแล้ว เงินเป็นเพียงสื่อกลางที่ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เช่น การสร้างครอบครัวที่อบอุ่น การได้ใช้เวลาไปกับสิ่งที่เรารัก หรือการสนับสนุนผู้คนรอบข้างให้มีชีวิตที่ดีขึ้น การมองเงินในมุมนี้จะทำให้เรารู้จักจัดการและวางแผนการเงินอย่างมีสติ และไม่ปล่อยให้ความโลภหรือความกลัวควบคุมเรา การเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง หากคุณเชื่อว่าตนเองสามารถเรียนรู้ ทำงาน และสร้างโอกาสได้ เงินจะกลายเป็นผลลัพธ์ตามธรรมชาติของความพยายามและความมุ่งมั่น การมีทัศนคติที่มั่นคงและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง จะทำให้เราก้าวข้ามความกลัวที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือการลงทุนในสิ่งที่คุ้มค่า หลายครั้งที่ผู้คนพลาดโอกาสดีๆ เพียงเพราะไม่มั่นใจในตนเอง แต่เมื่อเราเริ่มเปลี่ยนมุมมอง เชื่อมั่นว่าทุกความพยายามมีคุณค่า โอกาสทางการเงินก็จะเข้ามาอย่างไม่คาดคิด อีกหนึ่งแนวทางสำคัญคือการจัดการหนี้สินอย่างมีระเบียบ หลายคนต้องเผชิญกับความเครียดจากการมีหนี้สินสะสม ซึ่งอาจทำให้รู้สึกว่าชีวิตไม่มีความคืบหน้า การเรียนรู้วิธีจัดการหนี้อย่างเป็นระบบ เช่น การจดบันทึกหนี้ที่ต้องชำระ การกำหนดงบประมาณสำหรับการใช้จ่ายในแต่ละเดือน หรือการวางแผนชำระหนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรารู้สึกควบคุมชีวิตทางการเงินได้ดีขึ้น นอกจากนี้ การลดหนี้สินยังทำให้เรามีความมั่นใจในการตัดสินใจทางการเงินมากขึ้น เพราะเราไม่ต้องกังวลกับภาระที่เกินกำลัง การเปิดใจรับโอกาสทางการเงินใหม่ๆ เป็นอีกกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เงินไหลเข้าบัญชีอย่างง่ายดาย โลกสมัยใหม่เต็มไปด้วยโอกาสทางธุรกิจ การลงทุน และการสร้างรายได้หลากหลายรูปแบบ หากเราพร้อมเรียนรู้และปรับตัว โอกาสเหล่านี้จะกลายเป็นช่องทางเพิ่มรายได้อย่างไม่จำกัด บางครั้ง โอกาสไม่ได้มาในรูปแบบของเงินตรงๆ แต่เป็นความรู้ ประสบการณ์ หรือเครือข่ายที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ในอนาคต การเปิดใจและพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ จะทำให้เราไม่พลาดโอกาสที่เข้ามา นอกจากนี้ การสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี เช่น การออมเงินอย่างสม่ำเสมอ การลงทุนอย่างรอบคอบ และการใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล จะช่วยให้เรามีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว เมื่อเรามีระบบที่ดี เงินจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพียงครั้งคราว การวางแผนการเงินที่รอบคอบ อย่างช่วยให้เราสามารถรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิด เช่น การเจ็บป่วยหรือวิกฤตทางเศรษฐกิจ โดยไม่ทำให้ชีวิตหยุดชะงัก การฝึกฝนจิตใจให้เป็นบวกต่อเงินก็สำคัญไม่แพ้กัน หลายครั้งที่ผู้คนติดอยู่กับความคิดเชิงลบ เช่น ฉันไม่เคยรวย หรือเงินมักไม่พอใช้ ความคิดเหล่านี้จะสร้างพลังงานด้านลบที่ปิดกั้นโอกาส การเปลี่ยนมุมมองและฝึกพูดกับตัวเองในเชิงบวก เช่น ฉันมีศักยภาพในการสร้างรายได้ หรือเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จะช่วยดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาในชีวิต และทำให้เราเปิดรับโอกาสทางการเงินได้มากขึ้น นอกจากการจัดการเงินและจิตใจ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ก็มีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จทางการเงิน การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การเพิ่มความรู้ในสาขาที่สนใจ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่สร้างเครือข่าย จะทำให้เรามีความสามารถและโอกาสทางอาชีพที่เพิ่มขึ้น ความรู้และทักษะที่แข็งแรง ไม่เพียงช่วยให้เราหาเงินได้มากขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้เรามีทางเลือกในการตัดสินใจที่ดีกว่า การให้ความสำคัญกับความสมดุลของชีวิตก็สำคัญไม่แพ้กัน การทำงานหนักและหมั่นสร้างรายได้เป็นสิ่งที่ดี แต่การรักษาสุขภาพกายและจิตใจ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการใช้เวลาในสิ่งที่รัก จะทำให้ชีวิตมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เงินเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยสนับสนุนความฝันเหล่านี้ เมื่อเรามีความสมดุลในชีวิต เงินจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งตาม แต่จะไหลเข้ามาเองตามวิถีของความพยายามและความตั้งใจของเรา ในทางปฏิบัติ การเริ่มต้นจากขั้นตอนเล็กๆ ก็สามารถสร้างผลลัพธ์ใหญ่ได้ เช่น การจดบันทึกรายรับรายจ่ายทุกวัน การตั้งเป้าหมายการออมเงินรายเดือน หรือการวางแผนชำระหนี้ที่ชัดเจน การกระทำเล็กๆ เหล่านี้จะสร้างวินัยทางการเงินและความมั่นใจในระยะยาว เมื่อรวมกับการเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และการรักษาความคิดบวก ผลลัพธ์ที่ได้คือ เงินไหลเข้าบัญชีอย่างราบรื่นและต่อเนื่อง สุดท้ายแล้ว ความสำเร็จทางการเงินไม่ได้หมายความว่าคุณต้องรวยที่สุด หรือมีเงินมากที่สุด แต่หมายถึงคุณสามารถใช้เงินอย่างชาญฉลาด สนับสนุนเป้าหมายชีวิต และสร้างความสุขให้กับตนเองและคนรอบข้างได้ การวางแผน การเชื่อมั่นในตนเอง การจัดการหนี้สิน และการเปิดใจรับโอกาสทางการเงินใหม่ๆ ทำได้เช่นนี้ เงินไหลเข้าบัญชีอย่างง่ายดายไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความสุข ความมั่นคง และความสมดุลในชีวิตที่เราสร้างขึ้นเอง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการมองเงิน เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราบรรลุความฝัน และสร้างชีวิตที่เติมเต็มยิ่งขึ้น ตอนนี้ฉันอยากถามคุณว่า สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณได้เรียนรู้จนถึงตอนนี้คืออะไร คุณจะนำความรู้หรือนิสัยอะไรมาใช้ในชีวิต แบ่งปันความคิดเห็นของคุณ โดยแสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ แสดงความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ต่อไป